เล็กฮะ TS เริ่มต้นกันที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ครับ ได้แก่หมายเลข 21 ครับ ไอบีม หรือว่าที่ 5 ของเรานะฮะ รุ่นอื่นๆเตรียมตัวนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่หมายเลข TS 05 ครับเฟรย่าฮะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ ยืนรอตรงด้านนี้นะลูก รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 แสดงความยินดีกับหมายเลข TS 03 ครับต้นหนาวฮะ เหลือสองสาวนะฮะ สองสาวเตรียมเดินไปด้านหน้าเลยลูก สองสาวเตรียมเดินไปด้านหน้าเลยฮะลูก เดี๋ยวเราจะได้ทราบแล้วใครจะมงซีซั่นนี้ฮะ แล้วมงสวยมากอะซีซั่นเนี้ยบอกเลย รุ่น 7-10 ปีเตรียมตัวนะครับ 7-10 ปีเตรียมตัวนะลูก และรางวัล Miss Model International Thailand 2020 ในรุ่นฝ่ายหญิง 3-6 ปีในรุ่น TS แสดงความยินดีกับ TS รางวัลชนะเลิศ Miss Model International Thailand 2020 ได้แก่ TS TS 12 ครับน้องไบรท์ฮะ และแน่นอนนะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ 07 ครับน้องไข่มุกฮะ แสดงความยินดีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องไบรท์ด้วยนะครับ ครับและมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยของพี่แคตตี้ด้วยนะฮะเก่งมากๆเลยนะฮะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศครับ ตอนนี้ขออนุญาตในรุ่น 7-10 ปีชายครับเตรียมตัวด้านบนเวทีฮะ top 5 ของเราเชิญเลยลูก 7-10 ปีชายลูกสแตมบาซิลไททันนะฮะกับตันโกคิม ด้านนี้เลยลูกมาเร็ว 7-10 ปีครับ อยู่ไหนลูก มาเลย เดี๋ยวรอนะฮะเราจะมอบกันต่อเลยนะฮะ ในช่วงต่อไปครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณพี่แนทอนิพรเฉลิมบุรณวงศ์นะฮะ ร่วมกันกับ ทางพี่เกมครับปรรัตน์ปิ่นเมืองมิสแกรนด์ชุมพร 2020 ครับ